สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำการซ่อมบำรุงเจ้า Bumblebee สีเหลืองของเราคันนี้นะ วันนี้เขาเกเรอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพามาดูว่า มันเกเรอะไรกันบ้างนะ หลักๆเลยก็คือเจ้าตัวปั๊มเบรกนะครับ ตอนนี้คือ จะบอกว่ามันมีอาการ เสียหายไปตามระยะเวลาของเขาอะนะ ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ เป็นยาง กันฝุ่นนะฮะ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันขาดไปเว้ยเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยถ้ามันทำให้แบบไอ้ตัวปั๊มสูบตัวเนี้ยลูกสูบมันไม่คืนเท่ากับว่ามันก็แบบ เบรกไปแล้วมันก็แบบไม่ค่อยคืนอ่ะมันทำให้ล้อมันฝืด แต่ที่แบบสำคัญไปกว่านั้นนะก็คือ เจ้าจานเบรกตัวนี้นะครับผม เนี่ยฮะ มันมีอาการคดนะฮะเนื่องจากตอนนั้นเราได้ไปชนมานะครับแม็กเป็นรอยแล้วก็จุดที่คิดว่าน่าจะคดก็คือตรงเนี้ยมันแบบ เวลาเราขับไปแบบนานๆสักพักหนึ่งอ่ะ ก็ด้วยเนื่องจากเจ้าตัวปั๊มเบรกมันไม่คืนนะมันเลยทำให้อาการสีมันชัดขึ้นทำให้ตรงเนี้ยมันมีรอยอาการไหม้ไปเลย แล้วทีเนี้ยวันเนี้ยเราก็เลยทำการเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนยกชุดเลยก็คือตอนแรกเปลี่ยนตั้งใจว่าจะเปลี่ยนแค่ยางตัวเนี้ย ตัวเดียวตัวเนี้ยราคา79 บาทนะครับก็ถือว่าไม่แพงนะแต่ว่า ต้องวิ่งไปซื้อที่ Yamaha Premium ศูนย์ใหญ่เลยเพราะว่าตามศูนย์โชว์รูมปลีกย่อยพวกเนี้ยไม่มีของนะถ้าสั่งรอเป็นอาทิตย์แล้วก็เลยนั่นแหละวิ่งยาวๆไปเลย Yamaha Premium Service มีแท้แน่นอน แล้วก็อีกอันนึงที่เราจะเปลี่ยนนะครับก็คือ ไหนๆมึงคดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกูเปลี่ยนให้เลยทั้งชุดนะฮะก็คือจะเป็นจานดิสเบรกหน้าเป็นตัวใหม่เบิกศูนย์นะครับเจ้าจานดิสเบรกตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ 1,331 บาทนะฮะส่วนเจ้าลูกยางตัวนี้นะครับก็จะอยู่แค่ราคาตัวละ79 บาทเท่านั้นเองถือว่าไม่แพงนะส่วนจานดิสก็ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แล้วทีเนี้ยเราก็ทำการเปลี่ยนเจ้าตัวลูกยางไปแล้วซึ่งตอนเปลี่ยนลูกยางผมไม่ได้ถ่ายไว้พอดีรีบๆลกๆนิดนึงนะฮะ ส่วน step ขั้นตอนการเปลี่ยนเจ้ายางกันฝุ่นที่มันเป็นตัวนี้นะก็ไม่ยากนะครับก็ทำการถอดเบรกออกมาก่อนเลยนะครับมันจะได้ทำงานได้ง่ายนะต่อมานะครับก็ทำการถอดเจ้าตัวผ้าเบรกออกมานะฮะอันนี้ถอดง่ายมากนะก็ทำการดึงสลักตัวนี้ครับมันจะมีปิดล็อกอยู่2จุดนะปึ้งปึ้งก็ทำการถอดสลักแกนตัวนี้ออกมาแล้วก็ถอดผ้าเบรกนะฮะหลังจากนั้นก็ทำการดึงเจ้าตัวเนี้ยดึงออกมาเลยดึงออกมาทางเนี้ยคือถ้าถอดผ้าเบรกออกถอดสลักออกมันก็จะดึงออกมาได้เลยแล้วก็ทำการค่อยๆดึงออกนะครับส่วนเจ้าตรงเนี้ยเจ้าลูกยางกันฝุ่นตัวนี้นะครับที่มันขาดนะมันก็จะเสียบอยู่ประมาณเนี้ย เราก็ทำการดึงออกมาเลยแล้วจากนั้นเราก็ ทำการ เสียบเจ้าตัวใหม่เข้าไปแล้วก็โดยแบบ ดันใส่ทางนี้นะแล้วก็ดันค่อยๆดันค่อยๆดันออกมาให้มันอยู่ในลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราก็จะประกอบเข้าไปเหมือนเดิมก็ถือว่าไม่ยากหรอกทำตามไม่ยากหรอกอันนี้สเต็ปนี้ก็ ง่ายมากเลยส่วนคราวหน้าเดี๋ยวจะมาลองเปลี่ยนผ้าเบรกให้ดูว่ามันเปลี่ยนง่ายมากเลยนะ โอเคจบไปนะฮะสำหรับตัวนี้ข้อควรระวังสาย ABS นะฮะอย่าให้มันขาดนะให้มันไปพับไปงออะไรเก็บไว้ให้ดี ไม่งั้นคุณจะจุกหนักแน่นอนสำหรับสายเบรก ABS ต่อมานะครับเราก็จะมาทำการเปลี่ยนเจ้า จานดิสเบรกนะฮะก็ทำการถอดล้อออกมา เก็บบูทไว้ให้ดีแล้วก็ทีนี้ก็มาทำการถอดแล้วเมื่อกี้ผมถอดไปสักพักแล้วแหละก็ทำการถอดออกไปประมาณ3ตัวแล้วหกเหลี่ยมที่ใช้ถอดนะครับก็จะเป็นเบอร์อะไรวะหกเหลี่ยมที่ใช้ถอดก็จะเป็นเบอร์6นะ ก็ ประมาณนี้ ง่ายๆ ตัวนี้ก็ถอดยากนิดนึงเพราะว่าเจ้าจานดิสนะครับหยอดน้ำยากันคลายมาอยู่ก็ ต้องใช้แรงปั้มกันอยู่นิดนึง อ่ะเดี๋ยวมาถอดตัวที่เหลือกันนะ คือเจ้าตัวเนี้ยผมได้คลายไว้ในเบื้องต้นแล้วแหละมันก็เลยถอดง่ายน็อต5ตัวถอดไม่ยากนะส่วนสำหรับจานดิสตัวนี้ก็ผ่านการใช้งานมาแล้วประมาณ 70,000 กว่ากิโลจะปาไป 80,000 แล้วสึกไปพอสมควรก็เลย ได้โอกาสดีในการเปลี่ยนเลยข้อระวังนะครับอย่าให้ไปกระทบกระทั่งเจ้าจาน ABS ตัวนี้จาน ABS ดุ้งก็ น่าจะได้เลิกเสียตังค์อีกทีหนึ่ง อ่ะนี่นะครับ จานเดิมของเขา ก็มีรอยค่อนข้างเยอะแล้วแหละ ก็เลยนี่แหละเปลี่ยนพอดีส่วนตรงนี้ ที่เป็นรอยไหม้นะครับก็น่าจะจากการที่แบบจานมันดุ้งอ่ะ ใจดีไง เขาพุ่งมาชนเราเราแม่งดู รายละเอียดรอบนอกแล้วไม่มีอะไรแบบเสียหายก็เลย ต่างคนต่างแยกย้ายพอมาดูทีหลังนะโหชัดเลยแม็กเป็นรอย จานดุ้งจบข่าว ส่วนนี้ก็คือเจ้าจานอะไหล่ที่เราไปเบิกมานะครับ ราคา 1,331 บาท โอ้ย เรามาดูนะครับว่าไอ้จานเนี่ย หน้าตามันจะเป็นประมาณไหนนะจานศูนย์ จะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะ <laughs> ดูไม่ออกเลยว่ะ ว่าต่างกันมากน้อยแค่ไหน จุดสังเกตนะครับในการใส่หน้าหลังนะ ก็ไอ้ที่มันมีบ่าร่องๆเนี่ยก็คือ ด้านที่แบบ ประกบกับหัวน็อตอย่างเงี้ย นะส่วนอีกฝั่งเนี้ยมันจะไม่มีร่อง เว้านะมันก็เลยแบบ ประกบไปกับหน้าตัวล้อแม็กเลย เรามาดูด้านหลังมันมีจุดสังเกตอะไรบ้างนะ ตัวของแท้ติดรถมานะครับตรงนี้มันจะเขียนว่า 8K เนี่ยฮะไม่รู้เห็นปะ เห็นนะ แค่นั้นเอง ส่วนของศูนย์ที่เราเบิกมานะมันจะเขียนว่า 1C อันนี้ผมแม่งก็ไม่เข้าใจนะว่ามันคืออะไรก็เดี๋ยวเราลองไป search หาข้อมูลดูว่าไอ้ระหว่าง 8K กับ 1C นี่แม่งแตกต่างกันยังไง อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ประกอบดูแล้วกันว่ามันเข้ากันดีไหม ก็ ดูจากลักษณะเข้ากันได้พอดีเป๊ะแสดงว่าได้ตรงรุ่นมา ตรงรุ่นแหละเบิกศูนย์แม่งไม่ได้ได้ไม่ตรงรุ่นก็ด่าแม่งเลย อ่ะ ทำการประกอบดีกว่า ก่อนประกอบนะครับก็ทำการ หยอดน้ำยากันคายเข้าไปในตัวน็อตทุกตัวนะน็อต5ตัวก็หยอดไปน้ำยากันคายขวดละ100 บาท สนับสนุนรายคลองถมนะฮะ100 บาทนี่ซื้อใช้ได้แบบยาวๆ ไอ้กล้าทำอะไรไม่รู้ รอบแรกๆก็ขันแค่ตึงๆมือก่อนนะ ใส่ครบ6-5 ตัวก่อนแล้วค่อยแบบไล่อัดทีเดียว พอแล้วไม่ต้องแน่นมาก ด้วยความที่มันเป็นอลูมิเนียมระวังรูดล้อแม็ก อ่ะเท่านี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการทำการเปลี่ยนเจ้าดิสเบรกหน้าของเรานะ <laughs> มีความแตกต่างนะระหว่างของเก่ากับของใหม่ ก็โอเคหลังจากนี้เราจะมาทำการประกอบคืนเข้าไปนะ โอเคตัวนี้เก็บก่อนปึ้ง ตัวนี้ก็ ตอนใส่ก็ค่อนข้างจะต้องปั้มกันนิดนึงครับเพราะว่า ผ้าเบรกมันอาจจะแบบมีการลูกสูบผ้าเบรกเนี่ยอาจจะแบบ มีการยืดตัวหดตัวได้นะก็เลยต้องแบบ ออกกำลังกันนิดนึง ให้ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวแบบหัวแฉกนะก็ พิเศษนิดนึง ต้องไขอย่างระมัดระวังไม่งั้น รูดได้ง่ายๆเลย แค่นี้พอ ย้ำอีกนิดนึง โอเคหลังจากนั้นเราก็จะทำการประกอบสาย ABS เข้าไปเหมือนเดิมนะ ABS อยู่ไหน อยู่ฝั่งกันนี้ ทำการลอดสายคล้องให้มันได้เหมือนเดิม ตัวนี้ก็ใช้เป็นตัว T เบอร์ 10 นะ ในการไขเจ้าตัว ABS เข้าไป ไม่ต้องให้มัน ตึงมากก็ได้ อันนี้เป็นตัว T เบอร์ 8 ในการบล็อกตัวเจ้ายึดสายนะครับ ไอ้ตัวนี้เหรอ มันเป็นแฉกเบอร์อะไรไม่รู้อะ แล้วก็ทำการยึดเจ้าตัวแคมป์ตัวนี้เข้าไปติดกับสายนะฮะ สายมันก็เป็นการ ยึดประมาณนี้ ก็ล็อกติดกับสาย เรียบร้อย ก็ต้องลองไปวิ่งดูนะ เพราะว่า ถ้าเรายังแบบอย่างเงี้ย อาการแบบนี้ก็ยังเราก็ยังไม่รู้ว่ามันเบรกแบบได้หนึบมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับจานใหม่ของเรา เห็นไหมกำมาไม่กี่ทีแบบเห็นรอยเลย ประเดิมรอยแรกนะฮะ ABS ยังอันเดิม ทุกอย่างอันเดิมหมดผ้าเบรกยังเป็นผ้าเบรกเดิมนะครับ ก็โอเคนะสำหรับระยะทาง 70,000 เท่าไหร่วะ เดี๋ยวเปิดดูแป๊บนึง 78,465 กิโลเมตรนะครับ ก็ เสื่อม ไปตามอายุการใช้งานของมันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ก็เอามาให้ดูเป็นคร่าวๆนะ เป็นวิทยาทานนะ อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างก็ แล้วแต่จะพิจารณาก็แล้วกัน สวัสดีครับ